สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับผึ้งหวานพระบ้านนะคะ EP นี้จะเป็น EP พิเศษนะคะ พี่ๆยังไม่ได้มีพระใหม่นะคะ เป็น EP ที่แบบ หลุดจองบ้างอะไรบ้างนะคะ พี่ๆนะคะ EP พิเศษนะคะ วันนี้นะคะ ถ้าหากพี่ๆท่านใดรับชมแล้วนะคะ ชื่นชอบองค์ไหนนะคะ แอดไลน์หรือว่าโทรมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0979866621 นะคะ หรือว่าโทรมาได้เลยนะจ๊ะ ถ้าหนูให้ดูเร็วไปนะคะ ทักมาดูภาพนิ่งได้เลยนะคะ ทางไลน์นะจ๊ะ ค่ะพระในวันนี้นะคะ เปิดให้เช่าบูชาที่ 300 นะคะ ส่งฟรี EMS ไปรษณีย์ไทย ถ้ารับแบบเก็บเงินปลายทางจะบวกเพิ่ม 50 นะคะ ไม่ว่าจะรับกี่องค์ก็บวกเพิ่มแค่ 50 นะคะ แต่ขอเป็นคนที่สะดวกรับจริงไม่ปิดเล่นนะคะ เดี๋ยววันนี้จะให้ดูเร็วๆหน่อยนะคะ พี่ๆนะคะ ถ้าดูไม่ทันทักไลน์มาดูภาพนิ่งได้เลยนะคะ วันนี้แม่ค้าไม่ค่อยสบาย <laughs> ค่ะ อันนี้องค์ที่1นะคะ พี่ๆ เป็นตะกรุดนะคะ เครื่องรางไม่ทราบที่นะคะ พี่ๆ ค่ะ นี่เป็นรายการที่1นะคะ รายการที่1นะคะ ต่อไปองค์ที่2เป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ ค่ะ หลวงพ่อเงินองค์นี้นะคะ เป็นรายการที่2ต่อไปองค์ที่3นะคะ องค์ที่3เป็นแพะไม้แกะนะคะ ค่ะแพะไม้แกะนะคะ เป็นองค์ที่3นะจ๊ะองค์นี้ ต่อไปองค์ที่4นะคะ องค์ที่4กันหาชาลีนะคะ กันหาชาลีหลวงพ่อค้อยนะคะ วัดบางไกลนอกนะคะ ค่ะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่4นะจ๊ะ รายการที่4ต่อไปรายการที่5นะคะ รายการที่5เป็นพระสมเด็จนะจ๊ะ ด้านหลังนะคะ อันนี้เป็นรายการที่5นะคะพี่ๆ ถ้าหนูให้ดูเร็วไปทักมาได้เลยนะจ๊ะทักมาได้เลย ต่อไปรายการที่6นะคะ พระสมเด็จ ปกโพนะคะ พระสมเด็จปกโพพิมพ์ปกโพ ด้านหลังนะคะ ค่ะพระสมเด็จองค์นี้นะคะ องค์ที่6นะคะ ต่อไปองค์ที่7นะคะ องค์ที่7หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ ด้านหลังนะคะสักครู่นะคะ ด้านหลัง ค่ะพระสมเด็จเอ้ยไม่ใช่ ขออภัยนะคะหลวงปู่ทวดเนื้อว่านเป็นองค์ที่7นะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่8นะคะ องค์ที่8พระหล่อไม่ทราบที่นะคะ ค่ะพระหล่อไม่ทราบที่องค์นี้นะคะองค์ที่8นะคะ ต่อไปนะคะองค์ที่9นะจ๊ะ องค์ที่9เป็นพระกริ่งหล่อโบราณไม่ทราบที่นะคะ ด้านหลังนะคะ ค่ะพระกริ่งนะคะเป็นรายการที่9นะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่10นะคะ องค์ที่10เป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านหลังนะคะ ค่ะพระสมเด็จองค์นี้นะคะ เป็นองค์ที่10นะคะ ต่อไปองค์ที่11นะคะ องค์ที่11เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดบ้านแคนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ ค่ะเหรียญหลวงพ่อกวยเป็นองค์ที่11นะคะ ต่อไปองค์ที่12นะจ๊ะ องค์ที่12พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ ด้านหลังนะคะ ค่ะหลวงพ่อเงินองค์นี้นะคะ เป็นรายการที่12ต่อไปรายการที่13นะคะ รายการที่13เป็น หลวงพ่อเงินเนื้อดินนะคะ ค่ะหลวงพ่อเงินเนื้อดินองค์นี้องค์ที่13นะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่14นะคะ องค์ที่14พระคำข้าวนะคะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ ด้านหลังนะคะ ค่ะ องค์นี้นะคะ องค์ที่14นะคะ14ต่อไปรายการที่15นะคะ รายการที่15หลวงพ่อเกษมเขมโกพร้อมสร้อยนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ หลวงพ่อเกษมพร้อมสร้อยนะคะองค์นี้ เป็นองค์ที่15นะคะพี่ๆต่อไปนะคะ องค์ที่16นะคะ องค์ที่16เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะคะ หลวงพ่อทวดนะคะ องค์นี้องค์ที่16นะคะ ถ้าหนูให้ดูเร็วไปทักมาดูภาพนิ่งได้เลยนะจ๊ะ ภาพนิ่งได้เลยนะ ต่อไปองค์ที่17นะคะ พระเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะ พิมพ์พระพุทธนะคะ ค่ะ เป็นองค์ที่17นะคะ พี่ๆองค์ที่17ต่อไปองค์ที่18นะคะ องค์ที่18พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมเนื้อผงนะคะ ค่ะ เป็นรายการที่ 18 นะคะ หลวงปู่เอี่ยมเนื้อผงนะคะ ต่อไปองค์ที่ 19 องค์ที่ 19 นะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อเพลินนะคะ วัดหนองไม้เหลืองนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ เหรียญหล่อหลวงพ่อเพลินนะคะ เป็นองค์ที่ 19 นะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่ 20 นะคะ องค์ที่ 20 เหรียญพระพุทธโสธรนะคะ เขียนปีพ.ศ. 2460 ด้านหลังนะจ๊ะ เป็นองค์ที่ 20 นะคะ องค์นี้ ต่อไปองค์ที่ 21 นะคะ เหรียญหลวงพ่อแช่มวัดฉลองภูเก็ตนะคะ หลวงพ่อแช่มวัดฉลองภูเก็ตนะคะ เป็นองค์ที่ 21 นะคะ ค่ะพี่ๆวันนี้ให้ดูครบทุกองค์แล้วนะคะ ถ้าหนูให้ดูเร็วไปทักมาดูภาพนิ่งได้เลยนะจ๊ะพี่ๆ อันนี้นะคะเป็นพระหลุดจองนะหลุดจองบ้างนะคะ แล้วก็แบบมีคนให้เก็บไว้ แต่พอถึงเวลาจริงๆเขาไม่โอนอะไรอย่างนี้นะคะ ฝากพี่ๆติดตามทุกวันจันทร์และวันพฤหัสนะคะ เวลาประมาณเกือบๆ 1 ทุ่มนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่รับชมนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ